ตั้มพี่ถามหน่อยตั้มมาเจองานที่เนี่ย เพราะ เหตุการณ์อะไร
ขับ LINE MAN พี่แล้ว รายได้มันน้อยลงซึ่งเรามีภาระด้วยมีลูกเพิ่มขึ้นมา
อ่าฮะ
ใช่แล้วช่วงนี้ก็หน้าฝน แล้วรถก็อันตรายครับ
โอเค
เรา
แล้วตอนที่มาเนี่ยเคยขายของออนไลน์มาก่อนไหม
ไม่เคยเลยครับ
ไม่เคยเลย
มาเจอที่นี่ที่แรกแล้วก็ได้เรียนรู้
อ่ะบิ๊กตัวบีทีนี้เนี่ยพี่ถามได้นึงเขาสอนอะไรเราบ้าง
ครับ มีทั้งเปิดเว็บไซต์ Lazada Shopee Line OA โอมีทุกช่องทางเลยพี่
โอเคทำมานานยังฮะ
ตั้งทำมา3 เดือน
3 เดือนผลลัพธ์เป็นไงบ้าง
ผลลัพธ์ตอนนี้ก็ ดีกว่าขับ LINE MAN ครับก็โอเคใช่ครับ
เดียวกับเลยไหม อ่าโอเคถ้าเกิดสมมติคนที่เขาสนใจอยากเรียนอยากทำแบบตั้มอะเขาต้องทำไง
อยากเรียนอยากทำแบบตั้มนะครับสามารถทักเข้ามาสอบถามหรือกดที่แฟนเพจเข้ามาได้เลยจะมีกล่องข้อความทักเข้ามาได้
โอเค ไว้เจอกันนะ